ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Frozen นั้นจะได้รับความนิยมทั่วโลกเลยนะครับโอ้โหเพราะว่าทำรายได้ถล่มทลายถึงติดอันดับ 10 หนังทำเงินตลอดกาลเลยทีเดียวครับ
That's my sister!
แม้ถึงแม้ว่า Frozen จะทำรายได้ถล่มทลายขนาดไหนครับแต่ว่าก็ยังสู้ภาพยนตร์ไทยไม่ได้เลยนะครับ คิดถึงวิทยา 2 แค่ช่วงข้ามคืนเท่านั้นครับก็มีบุรุษคนหนึ่งตีตั๋วใบเดียวถึง 3,100,000 บาทครับเป็นธรรมดาครับเมื่อภาพยนตร์ดังแล้วเพลงประกอบภาพยนตร์ก็ต้องดังตามไปด้วยครับก่อนหน้านี้เรามีคำแสลงประมาณว่าอย่ามาเหวง อย่ามาเจี๊ยบล่าสุดเรามีอย่ามาโย
อย่ามาโย อย่ามาโย ได้ข่าวว่าจะแดกกระจายผู้ใหญ่ก็ เด็กก็โก บ้านเมืองวันนี้วุ่นวาย
แม่ไม่รู้ว่าภาพยนตร์ดังขนาดนี้เพลงประกอบภาพยนตร์ดังขนาดนี้แล้วผู้กำกับเขาคิดยังไงครับ
เพราะผอ.ชี้แจงผู้สื่อข่าวไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีเทวดาอะไรโทรมาหาผมเลยทีนี้เวลากลับมาได้ถ้วยปั๊บเนี่ย หมาพวกนี้มันจะเข้าหน้าตลอดเลยเหรอทีนี้
โอ้โหเลือกไม่ถูกแล้วครับว่าจะเป็นหมาหรือเทวดาดี